สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูภาพรวมเชิงวิชาการนะครับของการปรับปรุงหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ฉบับปี 2569 กัน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมบ้าง แล้วแนวทางใหม่ที่วางไว้เป็นอย่างไร ก่อนที่ไปดูรายละเอียดนะครับ เราต้องเข้าใจแกนหลักของหลักสูตรนี้กันก่อน ซึ่งก็คือกระบวนการวิศวกรรมซอฟต์แวร์นี่แหละครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นแนวทางที่เป็นระบบมากๆสำหรับการออกแบบพัฒนา ไปจนถึงการดูแลรักษาซอฟต์แวร์ได้คุณภาพ ซึ่งทุกอย่างในหลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่เนี่ยจะมีแนวคิดนี้เป็นศูนย์กลางเลย และนี่คือภาพรวมที่เราจะมาไล่เรียงดูกันในวันนี้ครับ มีทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ปรัชญาและเป้าหมายของหลักสูตร ไปดูโครงสร้างที่ปรับใหม่ มีวิชาอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจบ้าง แล้วบัณฑิตที่จบไปจะทำอะไรได้ และสุดท้ายคือบทสรุปของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย เพื่อทำความเข้าใจถึงปรัชญาและเป้าหมายที่อยู่เบื้องหลังการปรับปรุงหลักสูตรในครั้งนี้ครับ เป้าหมายหลักๆ ของหลักสูตรใหม่นะครับก็คือการสร้างบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญครบวงจร ตั้งแต่การเก็บความต้องการของลูกค้า ไปจนถึงการดูแลรักษาระบบเลย แล้วก็เน้นพัฒนาทักษะการทำ full stack กับการสร้าง prototype รวมถึงการใช้เครื่องมือสมัยใหม่ต่างๆ เพื่อให้บัณฑิตที่จบออกไปเนี่ยพร้อมสำหรับโลกการทำงานจริงทันที ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของโครงสร้างหลักสูตรกันบ้างนะครับว่า มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปจากเดิม เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนมากก็คือจำนวนหน่วยกิตรวมครับ ลดลงจากหลักสูตรเดิมที่ 128 เหลือ 122 หน่วยกิต ซึ่งการปรับลดตรงนี้เนี่ยก็เพื่อให้หลักสูตรมีความกระชับ แล้วก็มุ่งเน้นในเนื้อหาที่จำเป็นจริง ๆ มากขึ้น ทีนี้พอมาดูในรายละเอียดการจัดสรรหน่วยกิตใหม่ในตารางนี้แล้ว จะเห็นความชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือมีการลดวิชาศึกษาทั่วไปลงไป 6 หน่วยกิต แล้วที่น่าสนใจคือวิชาแกน 12 หน่วยกิตเนี่ยถูกตัดออกไปเลย แล้วนำหน่วยกิตพวกนั้นไปเพิ่มให้กับวิชาเอกภาคบังคับ 6 หน่วยกิต และวิชาเอกเลือกอีก 6 หน่วยกิต รวมเป็น 12 พอดีเป๊ะ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า หลักสูตรกำลังเน้นไปที่ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแบบเข้มข้นเลยครับ ซึ่งการปรับโครงสร้างหน่วยกิตแบบนี้นี่เองครับที่ทำให้มีพื้นที่สำหรับรายวิชาใหม่ๆ ที่ทันสมัยและตอบโจทย์ยุคดิจิทัลมากขึ้น กลุ่มแรกเลยนะครับ เป็นวิชาที่เกี่ยวกับด้านข้อมูลแล้วก็ AI โดยเฉพาะเลย มีตั้งแต่เรื่องระบบฐานข้อมูลแบบ NoSQL การดึงข้อมูลจากเว็บหรือ Web Scraping การทำ Data Visualization เพื่อนำเสนอข้อมูลด้วยภาพ ไปจนถึงการประมวลผลภาษาธรรมชาติ และการพัฒนาแชทบอทซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมากในปัจจุบัน นอกจากเรื่อง Data และ AI แล้วนะครับ ก็ยังมีวิชาใหม่ที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็การออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้หรือ interface ขั้นสูงด้วย เพื่อให้บัณฑิตมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งทั้งในส่วนของระบบหลังบ้านและหน้าบ้าน แล้วพอเรียนจบหลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ยบัณฑิตจะมีความสามารถอะไรติดตัวไปบ้าง ทางหลักสูตรก็ได้กำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง หรือที่เรียกกันว่า PLOS เอาไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ สมรรถนะหลักๆ ที่บัณฑิตจะทำได้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ด้านด้วยกัน 1. คือสามารถพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันแบบ Full Stack ได้ตามความต้องการของผู้ใช้ 2. คือสามารถทดสอบซอฟต์แวร์ได้อย่างเป็นระบบตามหลักการ V-Model และ 3 คือสามารถเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับการทำงานร่วมกันเป็นทีมในการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง ว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญของหลักสูตรนี้มันอยู่ตรงไหน ผมว่าการเปรียบเทียบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ถ้าเปรียบหลักสูตรเดิมเหมือนกับการเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างชนิดต่างๆ คือมีความรู้พื้นฐานกว้างๆอ่ะหลักสูตรใหม่ปี 2569 เนี่ยจะเหมือนกับการเรียนรู้เพื่อบริหารจัดการกระบวนการก่อสร้างทั้งหมดเลยครับ คือเน้นการนำไปประยุกต์ใช้จริง ตั้งแต่การออกแบบสร้างแบบ Full Stack ไปจนถึงการทดสอบขั้นสุดท้าย โดยสรุปนะครับ หลักสูตรวิศวกรรมซอฟต์แวร์ฉบับปี 2569 นี้ถูกปรับปรุงขึ้นมาโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก นั่นก็คือการสร้างวิศวกรซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้มีความรู้แค่ในตำรา แต่เป็นคนที่พร้อมจะเข้าไปทำงานจริงในภาคอุตสาหกรรมได้ทันทีที่เรียนจบครับ